ความรักเดิมตอนที่แล้ว ไม่เก่งเรื่องเข้าสังคม แฟนก็ยังไม่เคยมี เพื่อนก็น้อย ชอบครับ กรุณาช่วยเข้ากับผมด้วยเถอะนะครับ ผมที่เป็นอย่างนั้นก็มีแฟนแล้ว
ได้สิ แต่ฉันไม่ซิงนะ
กับสาวสวยมากประสบการณ์ ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะได้คบกันแบบนี้ เราคงถูกหลอกแล้ว
มีอะไรหรือเปล่าคะ อยากจะจับมือกันไหมคะ
เอ๊ะ ครับ หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อนะ วันนี้ไปหน้าสถานีกันไหมครับ ตั้งแต่คบกับคุณเมกุโระก็
นั่นสินะคะ
ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว เยี่ยมเลย ถึงจะยังไม่คุ้นกับการเดินข้างกันก็เถอะ ก่อนอื่นไปร้านหนังสือกันดีไหมนะ
ก็ได้นะคะ
ถึงอย่างนั้นก็ทำให้เราได้ใช้เวลาร่วมกัน ผมมีหนังสือที่อยากจะหาอยู่นะ คุณเมกุโระจะดูอะไรก็ตามสบายเลยนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
งั้นเจอกันนะครับ สวย วันนี้ หนังสือภาพ ก่อนหน้านี้ก็บทกวี ช่วงนี้ พอตอนที่เราไปเดทกัน ผมสำรวจของชอบและงานอดิเรกของคุณเมกุโระ ก่อนหน้านี้ก็วรรณกรรม ชอบของพวกนั้นหรือเปล่านะ หรืออาจจะรอเราไปถามตรงๆอยู่ก็ได้มั้ง แต่ว่าคุณเมกุโระน่ะ คือว่า มีที่ไหนอยากจะไปไหม
ไม่ค่ะ ไม่มีเลย
งั้นเหรอ เป็นแบบนี้แหละนะ คุณเมกุโระน่ะ ไม่เคยบอกเลยว่าตัวเองอยากทำอะไร เกรงใจ ก็ไม่น่าใช่เหมือนกัน เพราะเธอไม่เคยปฏิเสธความเห็นของผมเลย ไปที่นั่นกันไหมครับ
ได้ค่ะ
เป็นห่วงแล้วสิว่า เธอกำลังฝืนตัวเองมากับเรา
ของที่อยากกินเหรอคะ
แถวนี้มีหลายร้านเลยล่ะ คุณเมกุโระเอาร้านไหนดีครับ
นั่นสินะคะ งั้นฉัน
คือ คุณเมกุโระมีของกินที่ชอบไหม
ถ้าให้พูดแล้วก็ คุณโคกะ ฉันไม่มีของกินที่กินไม่ได้ค่ะ เอาของกินที่คุณโคกะชอบก็ได้นะคะ
แบบนี้มัน ถ้างั้น วันนี้ไปที่นี่แล้วกัน ปัญหาใหญ่เลยไม่ใช่เหรอ
เอาอันนี้กับอันนี้ด้วยค่ะ รับทราบแล้วค่ะ
ตอนสั่งอาหารก็ไม่ลังเลเลยนะ แถมกินเก่งซะด้วย คุณเมกุโระ
คะ
คือว่า คุณน่ะ ที่ไม่สามารถเลือกอะไรได้ก็เพราะว่ากลัว หรือ จะพูดว่าไงดี อะไรแบบนั้นหรอ
ก็อาจจะใช่นะคะ ที่ผ่านมาไม่เคยรู้สึกตัวเลยค่ะ
งั้นหรอกเหรอ
ก็ฉันน่ะ จะให้ไปตัดสินใจอะไรเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรกับใคร ถ้ารู้ความต้องการของอีกฝ่ายแล้ว ก็จะทำให้อีกฝ่ายพอใจได้ ฉันว่าแค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ
แล้วถ้างั้น สิ่งที่คุณเมกุโระอยากทำมันเมื่อไหร่กันหรอ
สิ่งที่ฉันอยากทำเหรอคะ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยค่ะ พวกสิ่งที่ชอบเป็นพิเศษหรือสิ่งที่เกลียด พวกแบบนั้นไม่มีเลยค่ะ อีกอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลหรอกค่ะ การที่ไม่มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรหรอคะ
นั่นก็อาจจะไม่ถูกเสมอไปนะ แต่ว่าผมอยากหามันให้เจอและรู้จักมันจังนะ สิ่งที่คุณเมกุโระชอบน่ะ เพราะผมเองก็จะชอบมันไปพร้อมกับคุณ
คุณโคกะ
ในเวลาแบบนี้
เป็นคนที่แปลกคนจังเลยนะคะ
งั้นก็ลองมาชอบผมดูสิครับ แบบนั้น งั้นหรอกเหรอ อยากเป็นผู้ชายที่กล้าพอจะพูดแบบนั้นจัง คงไม่ไหวหรอก
น้ำที่สั่งได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณเครดิตแปลจากคุณโทโมะซามะครับ